ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราเด็กสมบูรณ์ลดแรงมากแค่ยี่สิบเก้าบาทวันนี้ถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ศกนี้
ถึงแล้วค่ะชวนชิมของเรา
น้องปาย
อะไร
พามาที่นี่อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่
พี่มาไปแล้วร้านพี่เปิ้ลไง
รู้แต่คุณหนูจะบอกว่าหนูมาร้านนี้บ่อยมาก
ก็
จนถึงเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเขาเพิ่งทำร้านใหม่เขามีขายซีฟู้ดเพิ่มไม่ใช่ซีฟู้ดธรรมดานะซีฟู้ดเกาหลี เจ้าแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีคำนี้
บ้าเหรอซีฟู้ดเกาหลีมันก็ต้องอยู่ที่เกาหลีที่เมืองไทยมันก็ต้องไปริมชายหาดจะได้ไปนั่งกิน
ซีฟู้ดเกาหลีจริงๆ ปกติถ้าเกิดว่าอยากกินกุ้งตัวใหญ่ๆสองตัวโลในกรุงเทพพูดเลยว่าหายากมาก
ครับผมลองไปดูกันแล้วกันครับคุณผู้ชมครับนะฮะกับร้านนี้นะ
อ่ะไป อ่ะนั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไงยืนอยู่ตรงนั้นไง
โอ้ย เด็กรับรถหรือเปล่า
เอ้ยลองลองไปดูดูขอดูหน้าเหล็กดับรถหน่อย
นี่แขนใครอ่ะ
เอออันนี้
โอ้
โอ้โห
ขา
ย
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยโอ้
สวัสดีค่ะ
ยครับพี่เปิ้ล
ตายแล้วโอ้โหสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีพี่เปิ้ล
โอ้โหนึกว่าใครวางแขวนไว้นี่คือกุ้ง
โอ้โหเป็นไง
ใหญ่มาก
กุ้งกุ้งอะไรกุ้งแม่น้ำเหรอถ้าไซส์ขนาดนี้
ไออยากให้เทียบกับหน้าปลายก่อนเทียบกับหน้าปลายก่อน
อันนี้เขาเขาเรียกเขาเรียกโอ้โหนับไปครึ่งหน้า
เฮ้ยกุ้งกุ้งสวยกว่าเยอะ
ครึ่งหน้า
ไม่ใช่ให้ดูให้ดูไซส์เอางี้วันนี้เรามา
อ่าฮะ
พี่เปิ้ลหนูอ่ะพูดกับพี่เจี๊ยบไว้ว่ามีซีฟู้ดเกาหลีเขาไม่เชื่อ
วัว
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะต้องไม่เชื่อเ
เพราะว่าอะไรฮะ
อ่า
พราะว่าในประเทศไทยยังไม่มีที่ไหนมาก่อน
บอกแล้ว
มันแตกต่างกับซีฟู้ดไทยยังไงอ่ะ
ไม่เคยไง
เกาหลีเนี่ยเขาจะมีสาหร่าย
อืม
สาหร่ายทะเลมันมันมีแล้วมันกินกับซีฟู้ดเนี่ยมันอร่อยมาก
คือจะบอกว่าซีฟู้ดทางบ้านเราเนี่ยสดใหม่แต่มากินกับเครื่องซอสตัวทุกอย่างของเกาหลีซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่อร่อยกับอร่อยมาเจอกันอย่างนี้
แล้ว ใช่ ใช่ซึ่งหลายคนเนี่ยไม่ไม่เคยกินมาก่อนและอีกอย่างในการที่เราจะคิดว่าเราจะไปไปเปิดร้านซีฟู้ดใหม่ก็เกิดเขาอยากกินเนื้อขึ้นมาล่ะ
อ่า
อ่าร้านนี้ก็ยังมีเนื้ออยู่
ก็ไอคนที่อยากกินเนื้อก็ไม่ไปด้วย
อ่า
ร้านนี้ก็เลยเกิดคอนเซปต์ใหม่ขึ้นมาโคขุนคุณทองสองศูนย์สองศูนย์
ว่า
seafood GOOD MEAT BY NAKORN
ซีฟู้ด
เดี๋ยว
GOOD MEAT by นะ
<laughs> นี่คือชื่อร้าน
ชื่อร้าน
นี่จะเป็นชื่อทีมบอลไม่มีที่ใส่สกอร์เลยนะ ยาวมากเลยอะ
ทำไมทำไม
อยากเห็นหน้าตาอยากเห็นหน้าตาของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตรงนี้ก่อน
อันนี้อันนี้ก่อน
ได้ได้
นี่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 
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
อ่าฮะ
เมื่อกี้
มีอะไรบ้าง
นี่
อุ้ยกุ้งใหญ่มาก
พี่มันใหญ่ไปอะเอาจริง
เออนี่ไซส์เบาๆนะสี่ตัวโลนะฮะบินตรงมาจากพม่า
ถ้าพม่าไม่มี
พม่าไม่มีพี่บินไปอินเดียอินเดียไม่มีอีกพี่ไปศรีลังกา
ศรีลังกาไม่มีหมด
มาวันหลังเหอะ
ไม่ต้องไปหาต่อแล้วนะ
นะเออเออพอแบบ
เอาเถอะ
คือเอาง่ายๆคัดไซส์แน่นอน
เออ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าซีฟู้ดเกาหลีที่เดียวในประเทศไทยของพี่เปิ้ล
ครับ ครับ
หน้าตาเป็นยังไงไปค่ะ
สั่งอะไรกันครับ
อันนี้อร่อยมาก
มันช่างหอมหวนเย้ายวนเหลือเกินพี่เปิ้ลทำไมมันมีเยอะแยะไปหมด
เป็นไง ฮะ อยากจะบอกเลยว่ามันเป็นส่วนผสมของครอบครัวหนึ่งที่ต้องมารวมตัวกันให้ได้ระหว่างคนไม่กินเนื้อ
กับคนกินกับคนกินซีฟู้ด
กับคนกินซีฟู้ดใช่บัดนี้มันเกิดขึ้นแล้วไงอย่างที่บอกอันนี้สำหรับเนื้อนี่คือ
อันนี้เป็นเมนูเนื้อ
วากิว วากิวชีส
จานนี้ตั้งปุ๊บกลิ่นลอยมาแบบ
หอมชีสมากและ
ไม่ไหวแล้วอ่ะหอม
ใช่
ที่สำคัญนะชีสพอรวมกับเนื้อเข้ามันจะกลายเป็น
ชีสมาก อืม
แหมกลิ่นที่มันรันจวนใจมันน่ากินมาก
ใช่
นุ่มสุด
มันอยู่ที่วิธีการทำอีกนะ
เออ
ไม่ให้มันสุกมากเกินไปให้มันฉ่ำๆอยู่ข้างในแล้วมันได้กลิ่นบรรยากาศของเนื้อ
มีกระเทียม พริก ชีส
นี่นี่
รวมๆกันอร่อยมาก
นี่เนื้อเราก็ยังมีหลายหลายแบบอีกนะ มีทั้งเนื้อ
ใครอนุญาตครับ
ใช่หนูยัง
อ๋อขอโทษครับ
คุณเป็นแขก
อาหารแขกเนี่ยอร่อยที่สุดแล้ว
โอเคเอาละครับเมนูเนื้อการันตีว่า
อร่อยมาก
ร้านพี่เปิ้ลยังมีอยู่นะฮะ โคขุนคุณทอง พอแล้วไปเมนูอื่นซีฟู้ด
แต่เมนูอื่นเมนูอื่นซีฟู้ดบ้างซีฟู้ด
นี่ก็กลัวหมด
ร้านอาหารซีฟู้ดเนี่ยตัวปราบเซียนเลยคืออะไรรู้ไหมเมนูอะไรรู้ไหมผัดผงกะหรี่ถ้าร้านไหนผัดผงกะหรี่ไม่อร่อยนะบอกให้เลยว่าไม่อร่อยทั้งร้าน
อะไร ก็คือวัตถุดิบก็คล้ายๆกันหมด
มันก็คล้ายกันหมดน่ะ
แต่อยู่ที่วิธีการทำ
ถูกต้อง
และของต้องสดด้วย
ถูกต้อง
นะฮะ
อืม
เฮ้ย
โอ้โห
หวานอ่ะ
และอีกอย่าง
เนี่ยเนื้อถ้าไม่ออกจากกระดองเลยเนี่ยเห็นไหม
หัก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 
โหแล้วมันมันก็น่าน่ากิน
หวานอ่ะ
นี่ไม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 ่ใช่อย่างนั้นคือหักขอบคุณมากพี่เปิ้ล
ครับ
อืม
อืม
โถนึกว่าเนื้อปู แล้วก็ส่งไปเรื่อย
คุณตลกอ่ะ
เล่นทุกเล่นเล่นทุกวัน
พิธีกรรายการนี้ตลกอ่ะชอบอ่ะเออ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ ชอบอ่ะปูอ่ะใหญ่มากแล้วสดมากแต่ที่สำคัญคือตัวผัดผงกะหรี่เขาอร่อยมากตัวไข่นะคะมาเป็นอย่างนี้เลยแล้วความหอมเขาสุดยอด
ก้ามปูนี่เป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะพี่แต่แล้วเป็นปูสดแกะง่ายด้วย
อืมใช่
จานต่อมาดีกว่า
จานต่อมาอยากจะบอกเลยว่านี่เป็นไฮไลท์ของร้านอีกอันหนึ่งทะเลถาดแตกมัน
กุ้งผัด
มันเลนหาดแตกอ่ะ
คือซีฟู้ดทั้งหมดเลยนะเอามารวมกันแล้วมันก็มีส่วนผสมของน้ำพริกเผา
อุ้ย
อืม
คือปกติอะ
เอามาปรุง
ลักษณะเดี๋ยวนี้อันเนี้ยมีขายเยอะแต่พูดเลยคุณผู้ชม
อืม อ่า
ไม่ได้รสชาติแบบนี้แน่นอน
อันนี้
จริงๆ
อันนี้รสชาติเขาออก
เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงไม่ได้โม้นะคือร้านที่อร่อยบางร้านก็มี
หวานนิดๆเค็มๆอ่า
ดีว่ะ
แต่บางร้านบางทีรสรสชาติเขาคนละสูตรกัน
อ่าก็แตกต่างกันออกไป
เออ
เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นรสชาติแบบคาจุนอะไรอย่างเงี้ยแต่อัน
ทุกร้านมีหมดนะฮะ
ใช่
เนี้ยเป็นพริกเผา
อืม
ดีมากมันไม่เค็มเกินไปรสชาติมันกำลังดีอ่ะ
ทำไมไม่อ้วนว่ากินอย่างกระป๋อง ดีมากเลยอ่ะเออ
อืมใช่
อืม
นี่ดูกินดิ
โคตรดีอ่ะ
ใช่รับประทาน
นี่สมมุติไปออกเดทด้วยกันนะกูเดทเลยนะเนี่ย ผู้ชายไปด้วยเดทเลยอ่ะกะไปเดทซะหน่อยเดทซะหน่อยแม่งเดทเลยอ่ะเออ
อืม
ไม่อร่อยอ่ะ
เอาละ
เอาเองไปข้ามแล้วเหรอเปลี่ยนเมนูแล้วเหรอโอเค
อ่ะ ต่อไปอันนี้อยากจะบอกเลยว่าเป็น signature นะฮะเป็นของร้านเราร้านเดียวเลยในเมืองไทยเลยดีกว่าซีฟู้ดเกาหลีฮะ ingredient ของมันคือสาหร่าย
อ่าฮะ
ที่สั่งนำเข้าจากเกาหลีโดยเฉพาะที่สำคัญนะใช้พริกป่นของเกาหลีด้วย
พริกพริกป่นก็ต้องใช้ของเขา
ต้องใช้ดิเพราะว่ามันเป็นซีฟู้ดเกาหลีไงคุณจะไปใช้ พริกป่นรัสเซีย
<laughs>
มันก็เป็นซีฟู้ดรัสเซียดิ
อันนี้
บ้าเหรอ
ครับผมอันนี้สาหร่ายชื่ออะไรนะฮะ
เออ เอ่อทาซิมะที่บำรุงสุขภาพด้วย
เฮ้ยความเผ็ดนะคุณผู้ชมค่ะพริกกิมจิพริกเกาหลีออกมาแบบชัดมากมันมีความเปรี้ยวเขามีความเผ็ดเรากล้ารับประกันเลยว่าถูกปาก
นะ ใช่
ไขข้อสงสัยพี่เปิ้ล
อ่าฮะ
ว่าทำไมพี่เปิดซีฟู้ดแล้วคนแน่นมาก
เพราะว่าของพี่ดีจริงๆ
และคนให้ความนิยมซีฟู้ดพี่เยอะมากเพราะว่าเขามีเมนูที่มันแปลกและมันอร่อยแบบนี้นี่เองนะฮะโดยมีลายเส้นของพี่เปิ้ลนะครับ
อ่าฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้อีก
บายนาคอน
อันนี้อยากจะบอกนี่
หนึ่งอย่าง เฮ้ยอันนี้แบบเพลินอะ
นี่ กุ้งเต้น ทอดสำหรับคนที่นั่งนานๆนะ
แล้วก็กินแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
เออ เนี่ย เนี่ยกินไปคุยกับเพื่อนเพลินแป๊บเดียวหมดเลยแล้วที่สำคัญขนาดกุ้งเต้นยังต้องเป็นกุ้งเป็นนะไม่งั้นมันคนละคนละเรื่องเลยคนละอารมณ์
อร่อยมากเปรี้ยวๆ
ยังไงต้องสั่งทุกโต๊ะ
มันต้องเบิ้ลเลยนะ
มันๆ
โอ้โห
ต้องสั่งเพิ่มเลยอ่ะ
จริงอันเนี้ยห้าจานก็สั่ง
มันเพลินแล้วมันเป็นอะไรที่ขบเคี้ยวแล้วมันหยุดไม่ได้เนี่ยไม่กล้าวางมือแล้วตอนนี้ครับเลอะเทอะไปหมดแล้วฮะ
เพลินมาก เออใช่แต่ตอนนี้เราต้องรอเราต้องรอกุ้งแล้วนะ
อืม
เจี๊ยบ
ไหนล่ะครับกุ้ง
กุ้งถอยหน่อยเดี๋ยวกล้ามทิ่งหัว
ถอยถอย โอ้ย
นี่ขนาดไซส์แค่สี่ตัวโลนะ
อันนี้สี่ตัวโล
เรายังมีสองตัวโล
จริง
ได้ข่าวว่าแขกสั่งจองกันเยอะมากนะสำหรับกุ้งตัวใหญ่นะฮะ
โหสั่งจอง อันนี้ต้องสั่งจอง
ต้องจองกันเลย
ใช่ใช่
เฮ้ยคุณ
นะฮะออเดอร์จำกัดจริงๆครับคุณผู้ชม
เราพูดเลยว่าเนื้อเขาออกมาง่ายมากคือรู้เลยว่าสดมาก สดมากๆ
ดูมันกุ้งดูมันกุ้ง
รู้เลยว่าสดมากจริงๆ
นี่มันน่ะคุณผู้ชมคลุกข้าวร้อนๆนะมันวิเศษที่สุดแล้วฮะเขาบอกว่าคนย่างกุ้งเป็นแล้วไม่เสียของมันต้องเป็นแบบนี้แหละ
สุดสุดจริงๆอันนี้ต้องยอมรับ
โอ้ยไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัดแล้วนะฮะ
กลางรัชดาแต่ราคาเท่าที่อื่นเลย
กลางรัชดา ใช่
ไม่ต้องเปลืองน้ำมันไป
ไขข้อสงสัยนะฮะเกี่ยวกับทำไมพี่เปิ้ลต้องมาเปิดซีฟู้ดเพิ่มแล้วทำไมลูกค้าเขาทวีคูณเยอะขึ้นเยอะขึ้นมากกว่าเก่าขนาดนี้นะฮะไขข้อข้องใจของเขาเนี่ยเมนูสดใหม่อร่อยตลอดครับผม
เยอะ แล้วเขาเอาทุกอย่างมารวมกันได้อย่างลงตัวจริงๆ
แน่แน่นอนขอบคุณมากๆแล้ว
ครับ ยินดีครับ
วันนี้ สาธิตหนึ่งเมนูพี่ที่จะเข้าไปดูน้องคนนั้นที่เขาทำ
อ่าเอาอย่างนี้แล้ว
อ่า
ทะเลถาดแตก
กัน ทะเลถาดแตกแล้วกัน
ทะเลถาดแตกให้น้องคนนั้นเขาสาธิตให้ดู
ใช่ อ่า
โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปในครัวนะฮะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำทะเลถาดแตกครับ พร้อมไหมครับเชฟครับ
ครับพร้อมครับ
นะฮะนะครับเริ่มจากอะไรก่อนครับ
เดี๋ยว ลวกซีฟู้ดก่อนหอย
หอยหวานนะ
หอยหวานครับอันนี้หอยแครง
หอยแครง
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ปลาหมึกจะใส่รวมๆกันไปเลย
อือหือหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
ครับนิวซีแลนด์หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ครับ อันนี้เราเสร็จแล้วนะก็เอามาใส่ตรงนี้เลย ที่ถาดนะครับอันนี้คือ
ต่อไปก็ลวกกุ้ง
เอา กุ้งนี่พร้อมกันเสร็จนะครับ ครับ ใส่ตรงนี้นี่เราลงนี่นะครับนี่พริกเผาครับนี่น้ำตาลเราใส่ไม่ต้องมากมันจะหวานนมอย่าใส่เยอะ
นก นะครับ อันนี้นมสด
ครับ
นะครับสูตรเด็ดจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับก็คงจะอยู่ที่น้ำพริกเผาตัวนั้นนะนะไอตัวนี้แหละฮะเป็นตัวชูรสทำให้อร่อยเลยนะครับ
ใช่ อันนี้เราจะใส่ไม่มากอ่าใส่
ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
อ่านิดหน่อยครับ อันนี้คือซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์
ครับสูตรหนึ่ง
นะฮะคนให้ร้อนให้เข้ากัน
อ่า
เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไป
ราด
ราดให้ทั่วให้ถึงนะ
อ่า
โอ้โห นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนะฮะทะเลถาดแตกนะฮะสูตรน้ำพริกนี่ก็คือของเราเลย
ของเราเองครับ
นะฮะถ้ามีคนดึงตัวไปร้านอื่น
ก็อยู่นี่แหละครับ
อยู่นี่ฮะ
รักคุณเปิ้ลรักคุณเปิ้ลอยู่ที่นี่เลย
เขายืนอยู่นี่นี่
<laughs>
โอเคขอบคุณมากครับพี่นิพนธ์คร
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับนะฮะ เรียบร้อยนะฮะโดยฝีมือของน้องนิพนธ์นะครับน้องนิพนธ์ซึ่งอายุไม่ถึงยี่สิบเอง
อ่าฮะ อายุยังน้อย ใช
นะฮะเขาแพ้ผ้าอ้อมหรือเปล่าเขา
่
หน้าตาเขาไปเร็วมากน้องนิพนธ์
ตอนอยู่ไฟ
อ๋อตอนอยู่ไฟ
หน้าทิ่มกับเตาถ่าน
อ๋อเตาถ่าน
หน้าทิ่มกับเตาถ่าน
อ๋อเตาถ่านที่แม่อยู่ไฟโ
นี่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 พูด
ใช่ใช่ใช่
อเคครับ
ถึงเขานี่คือเขาทำอาหารอร่อยมากให้เรากินนะ
อร่อยจริงๆ
อ่าฮะ
แล้วก็พยายามพยายามบอกหลอกถามกันนะบอกว่าออกไปอยู่ที่อื่นไหมจะให้ค่าตัวมากกว่านี้ไม่
ว่าเขาไม่ได้นะ
อ่าฮะ
ไม่ไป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 
ไปขออยู่กับพี่เปิ้ล
ถูกต้อง
พี่เปิ้ลร้านของพี่เปิ้ลเปิดตั้งแต่กี่โมง
เปิดตั้งแต่ห้าห้าห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
มีการเปลี่ยนแปลงไหม ห้าโมงเย็นถึงเที่ยง
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
แล้วก็มีสาขาเดียวเท่านั้นนั่นคือร้านโคขุนคุณทองซีฟู้ดกู๊ดมีทสังเกต
คืน
จำไม่ได้
แค่ by นาคอนนะ
รัชดาซอยสี่
ณตอนนี้ทั่วประเทศไทยก็คือมีที่เดียวเลยที่นี่
มีที่เดียว
ใช่
นะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับแวะมาทานกันดู
อยากให้มาคือเมนูของเมนูที่หลายๆคนคุ้นปากก็คือเมนูของเนื้อต่างๆยังคงความอร่อยเหมือนเดิมแต่วันนี้ที่เพิ่มขึ้นมาที่อร่อยมาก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 คือเมนูซีฟู้ดกล้า
อืม อ่าฮะ
ครับผมเอาละครับสิ่งดีๆเรามีมอบให้กับพี่เปิ้ลนะครับนั่นก็คือซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์มอบให้หนึ่งชุดครับพี่เปิ้ลพูดบ่อยนะครับคำว่าเป็นความสุขของครอบครัวผมแน่นอนมันสะท้อนอย่าง
confirm ถูก
เพราะ
หนึ่งนะฮะคือในตัวผมเนี่ยมีแน่นอนภรรยาไม่ทานเนื้อแต่ผมเนี่ยชอบเนื้อเป็นชีวิตจิตใจ
อ่า อ่า
คือบางทีเรากินอาหารอร่อยเราก็อยากให้คนรักของเรากินด้วย
เอออ่า
ใช่
นั่นเองหรืออยากนั่งด้วยกันกินคนเดียวไม่อร่อย
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
นะฮะ
มาที่เดียว
เพราะเรารวมมาที่เดียวจบเลย
นี่คือคำตอบ ครับขอบคุณมากๆครับพี่เปิ้ลครับที่ให้เกียรตินะครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ เอาละฮะนี่คือความอร่อยที่เกิดขึ้นรัชดาซอยสี่นะครับกับโคขุนคุณทองแต่ตอนนี้เขามีซีฟู้ดนะครับ
ซีฟู้ดกู๊ดมีท
กู๊ดมีท
ที่
สองศูนย์สองศูนย์ by นาคอน
บายนาคอน
ถูกต้องอูเป๊ะ
ถูกต้องเลย
โอ้โห
โอ้โหเอาละครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงกับอร่อยช่องห้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ